สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อตอนเช้าครับเป็นคือเก่าอีกแล้วครับ ฝนตกตอนตี 2ครับ ติดกันแล้ว ติดกันแล้วหกคัน แต่มันก็บ่แม่นรถทีมงานนะทั้งหมดนะครับ รถทางพุ่นสามคัน แมคโครมีครับ รถไถมี แต่คนขับบ่อยู่ครับ คนขับเบิ่งหมอลำดึก กลับบ้านดึก อันนี้ก็บืนบ่ขึ้นครับ บ่ติดหักบ่ขึ้น รถลิฟต์ติดครับ ยากเลยครับมื้อนี้ ประดับได้ลงจากแผงหลังเอา ได้ลงจากบันไดหลังเอาครับ บ่มีรถคันไหนเข้าเวทีได้เลยครับ การขนของพี่น้องเบิ่ง ฉากเขาก็เก็บมาตั้งแต่พู้น ทีละชิ้น แล้วก็ย่างบันไดมึนๆ ครับ ลงไม้อัดก็ลงยาก ย่างมาทีละชิ้นครับ ขนาดฝนตกพี่น้องก็ยังหลายครับ เมื่อคืน เฮ้ย ถ้าแมคโครเพิ่นมาให้อีหลี เฮาเข้าได้ก่อนหมู่เด้อนะคุ้ม รถไฟเข้าข้างหน้าเนี่ย ลงแป๊บเดียวเด้อนะ เอากะนั่นล่ะ รอเพิ่นแป๊บนึง เพราะว่าอันนี้เพิ่นก็สิเก็บได้เรื่องว่า เอาแบบนั้นละเตี๋ย เออ เอา
รถเขาก็ขึ้นมาทั้งปูนรถละ
เออ เอา
แต่ว่าลูกพี่ดอก
บ่
ไปโล่งแล้ว ถ้าฟอหน้าออกโล่งไม่ได้เหยียบ
เหยียบอิหยัง อีปีนขึ้นมาซิ ยังปีนบ่ได้อยู่ ปีนเนี่ยรถติดแล้วบัดเนี่ย
กำลังนอน กำลังนอนเสียๆ เลยยังตกมาอีกอยู่
คูงแต่เมื่อวานนี่ด้วยนะ เตี้ยมัน จังว่าถ้าล่างออกอะ หน้าใส่เนี่ยมันเบอร์เดียวกันเลย
เอ้ย รถจอดติดอะ
เอา เออ
จอดติด
เออ ถ้าแมคโครมาทันก็ถือว่าเป็น
หนักไปหน่อยเพราะว่าเต้น เออ เต้น
เต้นถึงหัวเลยเหรอ เต้นถึงหัวรถ ยันเช้าแล้ว
หนักอยู่
นั่งมานั่งอยู่นี่แหละ
เราเต้นซื่อๆ ดอก แต่เราไม่ได้กินได้ล่ะ
ขึ้นมาบันได
เฮ้ย ฮะ คุ้ม คนขับรถแมคโครเราบ่กิน ไอ้ถามเราแล้วเมื่อคืนน่ะ
มันมาขึ้นมา ไอ้เหี้ยเราไม่ได้กินหรอก เรามานั่งอยู่หน้าฟอร์น่ะ ข้างหลังก็บอก ข้างหลังก็ออกไปแล้วล่ะ
มันขยับ ขยับไปได้อย่างนั้นแหละ
เราบ่เคยมาเบิ่ง
บ่มีคันไหนขยับได้เลยไหม
ตี 3 เลยวะ ไม่รู้แล้ว ประมาณนี้แหละ
ตี 1 ตี 2 นี่แหละ
เออ ประมาณนี้แหละ ตี 1 ตี 2 ก็ถึงตี 3
ตีนั้นนอนไปหา
แรงแม่จะดู
โอ้ นอนบักยังม่วนคุ้ม หัวรถอยู่ข้างหน้าตู้ลำโพงอะ ตึ้ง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  เอามาเคาะประตูเอิ้นกูเร็วแท้ เวลาคือบ่เลิกว่ะ โดนโดนยี่เต้ยจะเลย ตึ้ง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  โอ้ย หามึงไงวะ หมอลำขึ้นเล่นอยู่ มันก็ทันได้เลย ก็พากันมาเคาะประตูเร็วแท้
เปิดเบส
ตาย ตาย อยากหลับอยากนอน เขาก็บ่ให้หลับให้นอนนี่แหละ โอ้ รถประดับเพิ่งคันแรก แม้แต่คันแรกยังบ่เสร็จเลยครับ รถคอนวอยแล้วเฮาหกคัน ตู้ลำโพงก็เก็บบ่ได้ ต้องรอฟอหน้าก่อนครับ เพราะว่าสั้นของฟอหน้า ติดหน้าตู้ลำโพงครับ คิดภาพบ่ออกเลย คันเมื่อคืนนี่คันเลือกที่ที่ตั้งเวทีอยู่เดิ่นเนี่ยหม่องหลุมนั่นน่ะ เพิ่นให้ผมตั้งกวมหลุม โอ้ คิดสภาพถ้ามาเก็บตอนเช้านี่ แย่กว่าเทิงเดิ่นปูนอีกครับ คันที่จอดอยู่ซื่อยืนอยู่ซื่อนี่ก็ยังติดอะ ยังติดหล่มอะพี่น้อง มันบ่เชิงติด มันมื่น แล้วก็ดินอิหยังบ่ หม่องหล่มก็หล่มนะครับ หม่องหล่มก็หล่ม หม่อง โอ้ มันก็ส่ำดินไฮ่นาเฮาดีๆ นี่แหม เนี่ยครับ บ่ติดจั่งใดวะนะ ขยับไปไสได้ ตอนนี้ลุ้นขอแต่กำลังเสริมจากแมคโครกับรถไถครับ พอได้ซ่อยให้เฮาออกจากนี่ได้เร็วแหน่ แต่ลึกๆ ในใจตอนนี้หมอชิตนี่มีบ่ายโมงนะครับ เพราะว่าเก็บเวทีนี่จั่งใดก็ต้องมี 3 ชั่วโมงอยู่แล้วตอนนี้ เพราะว่าอุปกรณ์แม้แต่ชิ้นเดียวยังบ่มีอันใดได้ขึ้นรถเลย บ่ได้ขึ้นบ่พอ ลงก็ยังบ่ได้ เพราะว่าของมันเต็มอยู่จั่งซี้ นั่งร้านเฮาก็รื้อบ่ได้บัดนี้นะครับ นี่คือปัญหาครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ หาเหลี่ยมหาลายพาทีมงานเฮ็ดก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ